เจ้าเทวดาตัวน้อยปุ๊กปิ๊ก มีปีกจิ๋วๆ กับผมสีทองฟูฟ่อง วันนี้ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ ไปช่วยคุณยายเก็บแอปเปิลที่หล่นหน่อยนะ เทวดาปุ๊กปิ๊กดีใจมาก บินดุกดิกดิกลงมาจากสวรรค์ พอถึงสวนแอปเปิลเทวดาปุ๊กปิ๊กก็เห็นคุณยายนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ สวัสดีจ้าคุณยาย คุณยายยิ้มให้ สวัสดีจ้าหนูเทวดา แอปเปิลหล่นเต็มพื้นเลย เทวดาปุ๊กปิ๊กใช้พลังวิเศษเสกตะกร้าใบใหญ่ ว้าว แอปเปิลค่อยๆลอยเข้าไปในตะกร้าทีละลูกสองลูก คุณยายหัวเราะเบาๆ เก่งจังเลยหนูเทวดา เทวดาปุ๊กปิ๊กยิ้มแก้มปริ ช่วยคุณยายจนแอปเปิลเข้าตะกร้าหมด เสร็จแล้ว คุณยายหยิบแอปเปิลแดงๆลูกใหญ่ให้ ขอบใจมากนะจ๊ะ เทวดาปุ๊กปิ๊กรับแอปเปิลมาด้วยความดีใจ ไม่เป็นไรจ้า สนุกมากๆเลย แล้วเทวดาปุ๊กปิ๊กก็โบกมือลา บินกลับสวรรค์ด้วยหัวใจที่เบิกบาน เพราะการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่วิเศษเลย